ก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผม วันนี้อยู่กับผมในช่อง MrBitRoHo ครับ และก็วันนี้คือวันที่หนึ่งมิถุนา คุณผู้ชมก็คงจะสังเกตเห็นได้ว่าวันนี้น่ะ มันมีเจ้าตัวยุงแดงร่างสองเข้ามานะครับ ซึ่ง ก็เป็นโอกาสดีเลยที่ผมนั้นจะได้มีตัวตีบอสอีกตัวเพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มาดูได้เลย ครับ ตัวที่ผมอยากได้ใน rate drop ของตัว เอส เอส อาร์ ในรอบนี้ก็จะมีเพียงแค่ เอ่อ เป็น Super Alloy Dark Chai แล้วก็เป็นยุงแดงนะครับผม อืม แล้วก็นอกนั้นก็ อืม ไม่ได้อยากได้อะไรเลยนอกจาก Super Android Dark Chai แล้วก็ยุงแดงนะครับ เพราะว่า Super Android Dark Chai ผมเนี่ยยังไม่มี ถ้างั้นเราก็ไป เอ่อ ไปถลุงดวงเราไปก่อนละกันเนาะ กดไปก่อนหนึ่งดวงครับ ได้เป็นผู้รุกรานทะเลลึกนะครับ มาเป็นตัวฟรีเนาะ แล้วก็มาที่ สิบ ใบแรกเลย ดูซิว่าจะมีตัวอะไร เอส เอส อาร์ ไม่มาครับ มาเป็น เอส อาร์ แทน ได้เป็นตัวอย่างสติงเกอร์นะครับผม แล้วก็ดูว่าจะมีไหม ไม่มีครับ เงียบกริบ แล้วมาดูกัน โอเค เป็นตัว เอส อาร์ มานะครับ ไม่อยากถูกฆ่าแล้วเราก็จะ อ๋อ ผู้ส่งสารทะเลลึกครับ ผมก็มีตัวดำอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ใบแน่นอนว่าได้แน่นอนครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบ เอ้ย ไม่เอา เราไม่พูดให้เป็นลาง เอาล่ะ มีตัวอะไรน่าสนใจอีกไหม อืม นอกจาก Super Alloy Dark Chai กับ Mosquito Girl ร่างสองก็ไม่ได้อยากได้อะไรแล้วครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ ที่ สิบ ใบแรกครับ ได้ไหม เอส เอส อาร์ โผล่มาไหม ไม่โผล่ครับ ก็ สิบ ใบแรกแหละเนาะ ก็คงไม่โผล่มาแน่นอนแหละ ใครกล้าขยับตัว อันนี้น่าจะเป็นบูไฟนะครับ โอเคครับ แล้วมีโผล่มาอีกไหม ไม่ครับผม มา เอส อาร์ แค่ตัวเดียว ต่อไป โอ้ เอส อาร์ โผล่มาตัวแรกเลยนะครับผม จงคำรามหอกหน่อไม้ เป็นสติงเกอร์นะครับ และก็ โอ้ มีให้ เอส อาร์ มาอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวอย่าง Genos แหม เป็น Genos เอส อาร์ นะครับ ไม่ใช่ Genos เอส เอส อาร์ แต่ก็อยากได้ Genos เอส เอส อาร์ เหมือนกันนะครับ ตัวต่อมาเลยก็คือ ฉันขำไม่ออกหรอกนะ เป็นอย่างสมัยแมนใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ เป็นสมัยแมนจริงๆด้วย แล้วก็ตัวต่อไปก็ ไม่มีเลยครับ เอส เอส อาร์ ไม่โผล่นะ อันนี้ครั้งที่ เอ่อ ครั้งที่กี่ใบแล้วเนี่ย สี่สิบ ใบใช่ไหมครับ สิ่งที่ฉันต้องการไม่ใช่วิชาป้องกันตัว อันนี้น่าจะ Genos อ่า จริงด้วยครับ แล้วก็ตัวต่อไปมีไหมนะ มีไหมเอ่ย ไม่มี รู้สึกลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีเลยนะครับเนี่ย ไม่มีฉันอยู่ก็ไม่ไหวจริงๆสินะ ฟูบุกิดีนะครับโอเค
地獄の吹雪と言った方がわかるかしら。
แต่ว่า เราก็ไม่ได้อยากได้ฟูบุกิแล้วนะเนี่ย มาต่อเลย เป็นตัวอะไร ไม่ว่าจะเผชิญหน้ากับ อันนี้น่าจะบีสคิงนะครับ
獣王はいかなる相手でも決して手は抜かぬのだ。
โอเคครับ อืม มีอีกไหม ไม่มีนะ งั้นก็สุ่มอีกได้เลยครับ รอบนี้น่าจะรอบที่เจ็ดสิบนะ ถ้าจำไม่ผิด พวกเราเพิ่มจำนวนเร็วเกินไป อันนี้น่าจะพวกปีศาจใต้ดิน
我々は数が増えすぎた。
อ๋อ ปีศาจใต้ดินธรรมดาครับ
よって地上を。
ต่อเลยนะ มีอีกไหม ไม่มีเลย ว้าว ลางสังหรณ์ไม่ดีแล้วแฮะ <laughs> เอ่อ มา แล้ว อันนี้ครั้งที่แปดสิบ โอ้ เอส เอส อาร์ โผล่มาแล้วครับผม ตอนนี้ได้เป็นพวกเราสามารถ อาชูราคาบุโตะเหรอครับเนี่ย ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ นั่น แล้วก็เป็นอาชูราคาบุโตะจริงๆด้วยครับผม
これはお前らの求めた新人類の完成形なんだぜ。
เอส เอสอาร์ ตัวแรกโผล่มาแต่ก็ไม่ใช่ Super Android Dark Child ที่เราต้องการนะครับ แต่เป็นอาชูราคาบุโตะซึ่งเรามีแล้วเราก็ไม่ค่อยจะทำแล้วด้วยช่วงนี้ โอ้ย ดวงไม่ดีแล้วสิ ดวงไม่ดีแล้วสิ <laughs> ทำไงดี เราสุ่มไปทั้งหมด เอ่อ แปดสิบ ใบแล้วครับ ตอนนี้ได้ อ่า อาชูราคาบุโตะมาหนึ่งตัว เดี๋ยวกดรับของหน่อยแล้วกันเนาะ เพื่อเสี่ยงดวง เสี่ยงโชคหน่อย เรายังเหลืออีกหนึ่งร้อยใบ ต้องมาก่อนหนึ่งร้อยใบนะฮะ เราถึงจะได้ยุงแดงแบบว่าเราไม่เกลือ แต่ถ้าได้หนึ่งร้อยแปดสิบใบนี่ก็คือจบเลยครับ เกลือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ ก็มาเริ่มกันเลย ที่ตัวต่อไป มีไหม เอส เอส อาร์ โผล่ไหม ไม่โผล่ครับ โผล่เป็น เอส อาร์ ธรรมดา เคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบ โกลเด้นบอลครับ ไม่มาเลย เอ้ย อืม ยังไงดี โอ้ย เริ่มลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีแล้วครับ อันนี้ เอ ไอ อัง โอเค เป็นลูกศิษย์อะตอมิกครับ เพื่อนๆที่ดูอยู่โดนไปกี่ใบครับเนี่ย ช่วยพิมพ์บอกในคอมเมนต์หน่อยนะครับ ผม ผมรู้สึกว่าผมน่าจะเหมาตู้แน่ๆเลยแบบนี้เนี่ย โอ้โห โอเคเก่า <laughs> เอ้ย โอ้โห ไม่มาเลยอ่ะ จริงนะ อืม อ่ะ ต่อเลย มา เอส อาร์ โผล่มา ให้ฉันแบกรับตำนานนี้ ก็ไม่
俺は外からここに来たんだ。
น่าจะคมบุ โอเค คมบุ ตัวพวกนี้ได้ซ้ำจนแบบว่าเริ่มจำคำพูดมันได้ แล้วนะครับเนี่ย โอ้โห เอ้ย ใบที่หนึ่งร้อยยี่สิบไปแล้ว ต่อไปใบที่หนึ่งร้อยสามสิบป่ะเนี่ย ใช่ไหม ใช่ครับ ใบที่หนึ่งร้อยสามสิบครับ หนึ่งร้อยสามสิบใบผ่านไปแล้ว ได้คนเล่นบอลมาหนึ่งตัวเป็น เอส อาร์ นะครับ โอ้ ได้ เอส อาร์ เบิ้ลด้วยนะครับเนี่ย ได้เป็น แกคิดว่าฉันไม่สังเกตได้ไงจิตสังหาร
そんな殺気に気づかぬと思う。
เอ ไอ อัง โอเค ไม่โอเคดี <laughs> เราอยากได้ยุง ไม่ก็ซูเปอร์อัลลอยดาร์กชาย จงคำรามหอกหน่อไม้
ただいま大好評売り出し中の永久ヒーロー。
สติงเกอร์ อืม อืม เอ้ย มีกระตุก เอ้ย มีกระตุกครับผมเมื่อกี้ แสดงว่า เอ่อ รอบนี้รอบที่เท่าไหร่แล้ว น่าจะ ร้อยหกสิบแล้วหรือเปล่านะ
自分たちに進化の必要性はないと思って。
โอ้ได้ด็อกเตอร์จีนัสมาครับ ร้อยหกสิบหรือเปล่า โอ้ ไม่ใช่ อันนี้ อ้าว ทำไม อ้าว ยังไม่ร้อยหกสิบเหรอครับเนี่ย อ้าวเหรอ อ้าว เดี๋ยว อันนี้น่าจะร้อยหกสิบแล้วเนี่ย อ้าว อ้าว ก็ยังไม่ใช่อีก
早速調査を始めます。
ตัวอะไรครับเนี่ยอ๋อสปริงมาสเตอร์ แหมลืมได้ไง เอ๊ะ เอ๊ะ ผมว่ามันแปลกๆแล้วเนี่ย ผมสุ่มไปกี่ใบแล้วเนี่ย ผม อ้าว ยังเหลืออีก อ๋อ ยังเหลืออีกสองใบ โอเค ยังเหลืออีกสองใบ นี่ผม ได้ตัวอะไรไหมเนี่ย จะได้ เอส อาร์ ไหม เอส เอส อาร์ ไหมเนี่ย โอ้โห เหลืออีกแค่สองใบ อ๋อ อ๋อ มาแล้ว เอส เอส อาร์ ครับ ร่างที่ก็คือร่างแห่งชีวิตมนุษย์อย่างพวกแกคือเชื้ออม วัคซีนแมน โอ้ my god เฮ้ย เจ๋งเล
私は人間どもが環境汚染を繰り返すことによって。
ย เฮ้ย ไม่นะ นี่ผมโดนจริงๆเลยเนี่ย โอ้โห
俺のような立派なヒーローを目指せ。
จบแล้ว โอ้โห ไม่นะ เฮ้ย อืม เอาล่ะ เราได้การันตีแล้วครับที่ ร้อยแปดสิบ ใบ นี่ครับ ยุง <laughs> โอ้ เราโดนการันตี ร้อยแปดสิบ ใบ ไม่นะ เย่เย่ <laughs> มันควรดีใจเลยเนี่ย เราได้การันตี ฉันได้กลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งเช่นนี้แล้ว
次は頭取ってあげる。
โอ้จู่โจมพริบตา
こんなに強くなったんですもの。
Mosquito Girl เอส เอส อาร์ นะครับ ปลดล็อกความสัมพันธ์คือฟูบุกิ ตัวเดียวเหรอครับเนี่ย แสดงว่าผมมีน้อยนะเนี่ย โอเค แชร์ไปที่ Facebook หน่อย ปึ๊บ กลับมา <laughs> เอาเงินเหรอ แล้วก็ได้ยุงมา ได้เศษมา ได้ของรางวัล สามสิบ เพชร หืม เยอะจริงๆมาก ขอบคุณมากครับ <laughs> โอเค อ่า ได้ตั๋วแดงมาอีกหนึ่งใบ <laughs> ไหนดูยุงหน่อยสิ ยุงอยู่ไหน
こんなに強くなったんですもの。
นี่ไง ค่าพลังเริ่มต้นก็อยู่ที่สามล้านเก้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหกสิบแปด
食事が来たわ。
นะครับ
脆いわね。
อืม โอ้โห เจอแบบนี้ไปก็เครียดเลยนะเนี่ย ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะลองปั้นแบบ อืม สุดเท่าที่ผมจะทำได้ งั้นก็เราดู time lapse ได้เลยครับผม อืม ของ อืม เดี๋ยวนะ ของตอนนั้นให้กับหน้ากากหวาน อ๋อ นี่ไง นี่ ฝากไว้ก่อน ก็ได้เวลา
こんなに強くなったんですもの。
เอามาให้ใส่ให้กับยุงแดงของเรา เดี๋ยวเราจะได้ดูด้วยว่าค่าพลังเนี้ยมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค มาดูกันนะครับ ว่าค่าพลังถ้าผมใส่พวกนี้ขึ้นแล้ว ค่าพลังจะเพิ่มมาเท่าไหร่ครับ ไหนดูหน่อยสิ เซตป่าเถื่อน เป็นเสื้อ เบล นี่ครับ ใส่ป้าบเพิ่มเข้ามา สองหมื่นสามพัน ใส่อีกตัว อีกอันเป็นภาพเพิ่มเข้ามาเป็น สองหมื่นห้าพัน อีกอัน เป็น damage คีเพิ่มมาอีก สามหมื่นหนึ่งพัน แล้วก็อันสุดท้ายใส่เป็นนี้เพิ่มขึ้นมาอีก ห้าหมื่นแปดร้อย ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็สำหรับยุงผมค่าพลังก็จะอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ ส่วนตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะขึ้นเป็น สาม ดาวได้ เพราะว่าเศษไม่พอครับ เศษที่ฟาร์มมา ไม่พอเลย ก็คงต้องไปเล่นเก็บเศษเอาใน ฝึกขั้นพิเศษนะครับ
今日は歌手として。
あれ、またいちいの人来てないよ。
ซึ่งสัปดาห์นี้ก็วันนี้ก็มี
会いたかったのに。
โอ้โห คนเขาได้ยุงแดงกันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อย่างคุณวาซาบินี่ก็ทำขึ้นสี่ดาวแล้วนะครับ โอ้ผม <laughs> ยังขึ้นสามดาวยังไม่ได้เลย <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ เห็นคลิปผมแล้วรู้สึกว่ามันตื่นเต้น มันสนุก มันเร้าใจ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ และคนไหนที่ สุ่มยุงและได้น้อยกว่าผม ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ เพราะผมก็อยาก รู้ว่าเพื่อนๆได้กันตอนไหน สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ผม MrBitRoHo ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม